ที่อยู่ที่วัดอยู่ที่บ้านอยู่ต่างประเทศ วันนี้เป็นวันที่ 13 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 วันพรุ่งนี้เป็นวันที่ 14 เป็นวันปิดโครงการ เวลาที่เรามาปฏิบัติถ้าเราได้ดูตัวเองแล้วก็เป็น ทำตามเบสิกมีสติสัมปชัญญะอยู่ในปัจจุบัน มันจะเร็วมากวันเวลายังไม่รู้อะไรเลยยังไม่รู้อะไรมากมายเลย ยังกลับไปโกรธเหมือนเดิมเลยยังทิ้งไม่ได้เลย <laughs> หงุดหงิดเหมือนเดิมยังทิ้งไม่ได้เลยยังไม่รู้เลย <laughs> แต่ก็ดีได้บุญตรงที่เราได้สงบ มาทำตามกระบวนการอดกลั้นอดทนทำตามมันเป็นอุปนิสัยสะสม การสะสมบารมีสะสมอินทรีย์ทุกอย่างมีประมาณมีอนุมาตรของมัน เพราะเราสะสมเราก็เคยสะสมความโกรธมานาน ความเกลียดความชังความโลภความหลงเนี่ยมานาน เป็นภพเป็นภูมิเราสลัดทิ้งยากมากเพราะในวัฏสงสารที่เราไปไหนไม่พ้น ตายแล้วเกิดเกิดแล้วตายตายแล้วเกิดเนี่ย เดี๋ยวกลับเดี๋ยวเป็นเทวดาเดี๋ยวเป็นมนุษย์เดี๋ยวเป็น เปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานไปทั่วกลับไปกลับมาเงี้ยแหละ ในวัฏสงสารเมื่อใดที่จิตเราเกิดมาแล้วได้ เหมือนพระท่านเนี่ยมาปฏิบัติพอเกิดมาได้เรียนรู้ ได้มาปฏิบัติ คำสอนของพระองค์เนี่ย พอมาเกิดมาชาตินี้พอท่านสมมติท่านทำกาละเนี่ย ด้วยการวางจิตเป็นเนี่ยอย่างน้อยก็ไปสู่สุคติเป็นถ้าเป็นเทวดา ไม่ต้องไปหุงข้าวที่ท่านเคยหุงข้าวใส่บาตรเหนื่อย ตื่นแต่เช้าทำไมต้องมาใส่บาตรตื่นแต่เช้าเนี่ยทำบุญ ทำกับข้าวแต่เช้าใส่บาตรทำบุญให้ทาน พอบุญกุศลเนี่ยพอชาติต่อไปท่านไม่ต้องหุง <laughs> เป็นเทวดา <laughs> มันมาเอง <laughs> นะแต่ถ้าท่านปฏิบัติว่าเส้นทางการปฏิบัติ เลือกการเดินทางเนี่ย7 สายเนี่ย สายของคน อยู่ในอบายภูมิหนึ่ง อบายภูมิอบายภูมิเป็น หนึ่งเปรต นะ อบายภูมิเพราะผู้ที่มีความโลภ มีความโลภมีความอยากได้ โดยการเอาของคนอื่นมาเป็นของเรานะบางทีลักเล็กขโมยน้อยเนี่ยพวกนี้เปรตแบบเป็นไฟไหม้เลย หรือเอาของสงฆ์เอาของรัฐบาลมาเป็นของตนเองอ่ะนี่พวกนี้เปรตปากเท่ารูเข็มท้องเท่าภูเขาใบมือเท่าใบตาล กินอะไรก็ไม่กินเอาของมาเต็มฝาเพราะมือเท่าใบตาลปากเท่ารูเข็มพอกินมันเข้าไม่ได้มันก็ร้องจี๊ดจี๊ด พวกนี้โลภมาก <laughs> เอาสมบัติของแผ่นดินมาเป็นของเองมันตายเป็นเปรตหมด <laughs> เรียกว่าภพภูมินะเรียกว่า เปรต ภพภูมิสองคืออสุรกายอสุรกายเนี่ยพวกสัมภเวสีอสุรกายพวก ไม่มีตัว แต่มีความหวาดกลัว แล้วก็สัตว์นรก นะสัตว์นรกคือนรกเวจีพวกนี้นรกส่วนใหญ่เกิดจากโทสะ เนี่ยที่ท่านเคย มีใครบ้างไม่เป็นไม่มีโทสะลองยกมือสิ เป็นไปไม่ได้เลยเพราะท่านเคยตกนรกมากๆแล้ว <laughs> เลยติดใจ นั่นพอเราปฏิบัติค่อยๆล้างนะจึงมาเรียนแผ่เมตตาเนี่ย พอแผ่เมตตาทำได้มันค่อยสว่างค่อยสว่างนั่นคนที่ก็เลยคนนี้ตกนรกคือจึงสร้างเวรสร้างกรรมพอโกรธต้องทำลายต้อง เผาบางทีโกรธกันไปเผารถเผาบ้านเผา ทำหาเรื่องทำลายทุกอย่างความโทสะเนี่ยมันเลยทำให้กรรมตกนรก นรกมีตั้งหลายขุม เช่นโกรธพ่อแม่โกรธครูบาอาจารย์เนี่ยนรกยิ่งโกรธพระอรหันต์ยิ่ง กรรมหนักมากมันมีเป็นชั้นๆนะภพภูมิของสัตว์นรกแล้วก็มาสัตว์เดรัจฉานนะสัตว์เดรัจฉานนี่คือไม่รู้ไม่ค่อยรู้บาปรู้บุญไม่รู้จักพ่อแม่ไม่รู้จักคุณคนนะพวกนี้ไปขวาง บางทีเกิดมาชาตินี้เหมือนบางคนที่เห็นมีพ่อแม่ไปตีพ่อแม่ทุบพ่อแม่ ไม่รู้จักคุณนะ พวกนี้พอตายไปทำกละตามภพภูมิก็คือไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน นั้นสัตว์เดรัจฉานจึง แม่เลี้ยงอย่างดีแต่ต่อไปตีแม่ได้นะพวกสัตว์เดรัจฉานเห็นไหม ไล่ตีแม่ได้พอโตแล้วนะนั่นคนที่เห็นไม่รู้จักพ่อแม่ครูอาจารย์พวกนี้มันจะพอตายไป แต่เราเป็นมนุษย์ถ้าใครอยากเป็นมนุษย์ รักษาศีลห้าพอไม่ต้องทำอะไรมากรักษาศีลห้า
เทวดากับมนุษย์อันไหนดีกว่ากันเจ้าคะ
อยู่แต่มันแต่เทวดาไม่มีพุทธเจ้าไปจุตินะมีภพภูมิกลางคือมนุษย์เนี่ย มีพระปัจเจกพุทธเจ้ามาจุติ มีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นมนุษย์ถ้าอยู่ตามธรรม ถ้าได้มาศึกษาธรรมะคำสอนพระเจ้าที่สมบูรณ์เทวดายอมเคารพบูชานั่นเทวดา ต้องชั้นต้องมากราบพระเจ้าต้องมาฟังธรรมจากพระเจ้า นั้นมนุษย์นี่เป็นภพภูมิที่เลือกได้มากที่สุด อ๋อนั่นแหละ <laughs> เลือกได้มากแต่นั่นคือมนุษย์มีพระเจ้ามาตรัสรู้ที่นี่ปัจเจกพระเจ้าตรัสรู้ บรรลุธรรมที่นี่นั่น มนุษย์จึงเป็นภพภูมิที่เลือกได้มากสุดเทวดาบางทีต้องมาเห็นพระที่ปฏิบัติมากๆเทวดาก็จะมาช่วยที่ยกตัวอย่างท่านฟัง นะ เมื่ออาจารย์ออยที่อยู่ถ้ำ แผนที่เนี่ย พอจะตายจริงๆเทวดาลงมาช่วยเลยนะพอมาจับปุ๊บมันหยาบพูด หายไข้หายปวดหมดเลย นะคุณสรพงษ์ไปเปิดถ้ำแต่พอดีเล่น ท่าน พระที่เป็นเพื่อนท่านจะเป็นพระเกจิพระเสกของให้ขลัง ก็เลยทำพระไม่เสกในสุดเสกและไม่ขลัง จริงถ้าให้ธรรมะตรงโอ้บุญกุศลมากเลยแต่พอดีเดินพอออกจากถ้ำมาทำไม่เป็นไป เพื่อความสว่างที่เราอดทนได้เอาไม่เอาธรรมะมาก็เลยเอาของมาแจกเลยทำให้คนที่มีเพราะของไสยศาสตร์บางอย่างบางคนที่มีปัญญาเขาจะไม่ว่าเขาจะนั่นเขาจะมองดูว่า ปฏิบัติไม่ถูกแต่เขาไม่ติเราแต่ว่าแต่คนบางคนบ้าเลยมันทุกวันนี้ ใน Facebook ใน YouTube มันด่า <laughs> ไม่รู้ธรรมะไม่รู้คำสอนทำลายศาสนาเนี่ยลึกซึ้งพวกนี้พูดไปแต่ว่า เพราะอาตมาเคยเรียนรู้มาหมดแหละแต่อาตมาเอามาใช้มีคนบางคนแบบเมื่อคืนเนี่ยมันโยมพี่รุนมาเนี่ย เฮ้หลวงพ่อ คุณผมขอทำรูปได้ไหมรูปอาตมาเนี่ยอาตมามันไม่ต้องทำ <laughs> ทำให้คนมาบูชาไม่ได้เลย <laughs> เศรษฐกิจไม่ดีอาตมาบอกไม่ได้ไม่ได้ <laughs> คือคนแต่คนโง่ส่วนนี้กลุ่มนี้มาก คนถ้ามาปฏิบัติธรรมแล้วมันจะค่อยพัฒนาเอง โอ้ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราเองที่อาตมาพูดท่านทั้งหลายฟังว่า พอเข้าใจเรื่องพุทธเจ้าเนี่ยโอ้พุทธเจ้าไม่ได้อยู่ที่ไหนต้องอยู่ในใจเราเนี่ย หาง่ายที่สุดแต่ส่วนใหญ่คน ยังไม่เข้าถึงก็เลยต้องเดินหาพระศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเหมือนพระหยกเหมือนคนไหว้เนี่ยเพราะยังไม่ถึง พอวันหนึ่งจะโอ้พุทธเจ้าอยู่ในตัวเรานี่เอง อยู่ทุกหนทุกแห่งอยู่กับอยู่ไหนมีพระเจ้าอยู่ด้วยที่กายวาจาใจเรา มีศีลสมาธิปัญญามีพระธรรมวินัยนั่นเรียกว่าพระเจ้ามีพระศาสดาอยู่กับเราตลอดเวลา ข้อนี้เนี่ย ชาวพุทธ ทั้งอุบาสกอุบาสิกาทั้งพระเจ้าทั้งภิกษุณีภิกษุเนี่ยไม่ค่อยสอนเพราะท่านเกิดมาจากไม่ความไม่รู้เหมือนกัน ตามประเพณีตามวัฒนธรรมเหมือนธรรมโยครูบาอาจารย์ที่ คอยมาพระโยมที่มาเนี่ย ด้วยเหตุปัจจัยหนึ่งโยมส่วนใหญ่ ไม่มีเวลาศึกษาคือทำมาหาเลี้ยงชีพก็เหนื่อยอยู่แล้ว ก็เลยไม่รู้อะไรเขาคือมีพระข้างบ้านเคยทำอะไรดีก็ แต่จิตเพราะจิตก็จะวิธีกรรมมันมี มันจึง มีพวกฤาษีอะไรเพื่ออะไรรู้จักกับพิธีกรรมเพราะมีสมาธิมัน ไม่สบายมาเคาะหัวหายก็มีเนี่ย เพราะที่จะแต่ในคำสอนพระเจ้าเนี่ยเป็นคำสอนที่ให้เกิดปัญญาไม่งมงาย และคนบางทีไม่รู้ยังไม่เกิดก็เลยไปทำตามก็เลยทำให้คนหลงตามมาเลยก็เลยเป็นตัวทำลายศาสนาแบบลึกซึ้งทำให้คนไม่เข้าใจคำสอนที่ถูกต้อง นี่เหมือนท่านมาอธิบายท่านแต่บางทีท่านเอาไปถ่ายทอดไม่ได้ ด้วยรอบมันไม่ถึง เหมือนที่แม้แต่เรียนจบป.ท.9เนี่ยยังไม่รู้เรื่องนะจะเข้าใจนะเพราะว่ารอบไม่ได้จิตไม่ได้เพราะใครเรียนมาเป็น โยมชาวพระที่บวชมาเรียนจบนักธรรมตรีโทเอกเนี่ยต้องรู้หัวใจคำสอนพุทธศาสนาแต่ไม่รู้แต่ไม่สามารถปฏิบัติได้เช่นชาวพุทธทุกคนห้ามทำชั่วทางกายทางวาจานี่เป็นมาตรฐานของคำสอนเลย บางทีไม่กล้าพูดบางองค์เพราะตัวเองยังทำไม่ได้ก็ไม่กล้าพูดกันไหม <laughs> ไม่กล้าบอก <laughs> นั่นคือห้ามทำชั่วทางกายทางวาจาข้อหนึ่งเลยนะที่เราสวดทุกวันสัพพะปัสสะการัง กุศลสุปสัมทานเนี่ยเป็นหัวใจคำสอนพระเจ้าเนี่ย แต่พวกเราไม่ได้เผยแผ่ไม่ค่อยบอกลูกหลานไม่ส่งไม้ต่อเนี่ยส่งไม้ต่อ แต่การส่งไม้ต่อให้ลูกหลานถ้าลูกหลานเราไม่มีฐานของบุญ ไม่มีทางเข้าใจ แต่มาเป็นสามเณร8 ปียังไม่รู้เรื่องเลย นะ ทั้งที่อยู่กับเป็นพระเป็นเณรบิณฑบาตอยู่แต่ไม่รู้เนี่ยยังทะเลาะกันได้เลยบางทีเณร <laughs> ไม่รู้เรื่องเลยนั่นคือไม่รู้คำสอนเพราะไม่ได้ปฏิบัติพอมาดูโอ้คำสอนพระเจ้าพอมีเวลานั่งสมาธิมีเวลาอบรมทางจิตใจโอ้ห้ามทำชั่วทางกายทางไม่เอากับใครแล้วไม่เลิกยกเลิกการทะเลาะใครแล้วเนี่ย สองให้ทำแต่ความดีกว่าจะเข้าใจเรื่องทำความดีนะ โอ้ไม่เข้ายากมาก พอมาเข้าใจเลยรวบรวมที่ให้ท่านทั้งหลายได้เข้าใจง่ายคือ เห็นใครไม่ดีก็พุทโธโชคดีแม้แต่ผู้ที่สอนกรรมฐานไม่กล้าทำแบบธรรมานะจะบอกให้ เห็นใครไม่ดีก็พุทโธโชคดีเขาไม่กล้าให้ว่าหรอก ให้ เพราะมันไม่มีสูตรไม่มีข้อเข้าใจง่าย เห็นใครดีก็พุทโธโชคดีเห็นคนไม่ทำให้แต่บุญอย่างเดียวนั่นคือให้ทำแต่ความดีเพราะความดีมันเป็นพลังงาน จึงเวลาท่านทั้งหลายที่มีลูกหลานรู้สึกมีปัญหามีเรื่องราวทั้งหลายที่ ทำให้เราเป็นพ่อเป็นแม่ มีความไม่สว่างใจค่อนข้างทุกข์ใจ ให้ท่านทุ่มเทตามบอกเลย ให้บุญเป็นพลังงานยังไม่ต้องไปแก้ปัญหาเขาไม่ต้องไปคิดแทนคนอื่นให้บุญอย่างเดียวไม่เข้าใจ การให้ถึงเราต้องเกิดปิติ ถ้าไม่เกิดปิติไม่หยุด <laughs> ไม่หยุดพุทโธให้ลูกโชคดีไม่หยุดพุทโธให้หลานโชคดีถ้าไม่เกิดปิติจะไม่หยุดสู้จนแหลกลานมาเลย <laughs> มันก็เกิดแค่นั้นเองแต่พอดียอมกำลังไม่พอไม่ถึงรอบก็หยุดแล้วมันก็เลยไม่มีพลังต้องสู้แบบยิ่งกว่าการทำเรียนจบสอบมหาลัยเพราะมันเป็นการให้พลังงานที่เป็นบุญเพราะบางทีบุญกรรมที่เขาเกิดมาให้เรา คนลูกหลานเราเกิดมาบางทีมันดื้อมันซนเนี่ย ความดื้อซนเป็นถ้าเป็นผู้ที่ได้ศึกษาธรรมะที่เป็นสัมมาบัติพุทธท่านทั้งหลายเนี่ย โอ้เนี่ยหลวงพ่อบอกว่าคนที่ได้ลูกหลานสามีภรรยาไม่ดีเนี่ยมันเป็นบารมีมาก ต้องทำใจต้องสร้างบารมีมากนี่เรา ลูกหลานเราต้องทำบารมีมากแล้วเนี่ยทุ่มเทให้เลย ก็คนมีบารมี <laughs> ถ้าได้ลูกหลานดีไม่ต้องมากนี่คนธรรมดาแต่ถ้าได้ลูกหลานดีต้องสู้แผ่เมตตาสวดมนต์ให้ ทำแต่ความดีให้เดี๋ยวมันเป็นเองแต่พอดีโยมทั้งหลายที่เป็นพ่อแม่พอได้ลูกหลานไม่ดี ก็เลยโกรธเกิดความโกรธอยากจะด่าอยากจะว่าอยากเลยทุกอย่างผิดทางหมดเลย ซ้ำเติมลูกตัวเองเลยซ้ำเติมลูกหลานตัวเองเลย นี่คือผิด พวกท่านต้อง บางทีพวกท่านมีตังหน่อยไปทำพินัยกรรมไว้เลย ข้าพเจ้าเป็นผู้ที่ได้ศึกษาพุทธศาสนาเป็นแม่ที่ไม่เคยโกรธลูก เป็นแม่ที่ไม่เคยด่าลูกเชื่อไหม เป็นหินสลาให้สืบกันมาเลย มีแต่ให้บุญพุทโธโชคดีลูกมีปัญญาไปเรื่อยๆ ตอนนี้ไม่เข้าใจ อำนาจบรรพบุรุษของคนไทยของชาวพุทธจึงสร้างอะไรไว้ก่อนมหัศจรรย์เหมือนที่อาตมาพูดบ่อยคือ บรมพุทโธ ที่อินโดนีเซียเนี่ย สร้างก่อนเขมรก่อนนครวัดนะ ใหญ่โตมาก สร้างเจดีย์ แต่ตอนนี้ศาสนาที่อินโดนีเซียคือ ศาสนาอิสลามมีประชากรอินโดนีเซียมีประชากร270 ล้านคน ส่วนใหญ่เป็นอิสลามหมดเลยแต่ท่านเชื่อไหมว่าตอนนี้คนพุทธเก่ายังมีอยู่ แต่คนพุทธมันมีน้อยก็จะสามัคคีกัน และมีการวิธีกรรมวิธีคนไทยก็ช่วยส่งเสริม แล้วเด็กหนุ่มสาว ที่อิสลามมันก็เปิดดู มันเปิดดูคนไม่มีความคิดเป็นบรรพบุรุษเป็นไอเดียเองที่บรรพบุรุษมาทำไว้เนี่ยทำไมเราเป็นอิสลามทำไมมี ชาวพุทธใหญ่โตทำไมคนบรรพบุรุษของอินโดนีเซียทำอะไรใหญ่โตไว้อย่างเงี้ย ศึกษาคำสอนท่านเชื่อไหมเปลี่ยนศาสนามากเด็กหนุ่มสาวเปลี่ยนศาสนาเป็นชาวพุทธ เพราะไม่กดขี่ชาวพุทธเป็นชาวพุทธที่มีเมตตาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ไม่บังคับใคร นั้นเด็กหนุ่มสาวพออ่านคำสอนไปดูโอ้คนที่เก่งที่สุดของโลกเช่นไอน์สไตน์ ถ้านับถือศาสนาพุทธ หรือคนรุ่นหลังเช่นสตีฟจ็อบส์เนี่ยก็ศาสนาพุทธมันเป็นคำสอนที่เป็นวิทยาศาสตร์ไม่ถือ พระเจ้าที่เลือกเราเป็นไม่ได้ ไม่มีใครเป็นพระเยซูได้นะไม่มีใครเป็นพระเลาะได้นะศาสนา พระ เทพ ศาสนาถือเทวนิยมเนี่ยแต่ศาสนาพุทธเราเนี่ย โยมเนี่ยโยมนั่งทั้งหมดเนี่ย โยมอยากเป็นพุทธเจ้าก็ได้ เพราะคำสอนพระเจ้าถ้าใครอยากเป็นพระเจ้าอธิษฐานจิตทำบารมีเดี๋ยวโยมบุญปุ๊บโยมไปเป็นผู้ชาย สร้างบารมีมากๆเดี๋ยวเป็นพุทธเจ้าเลยแต่ว่าไม่รู้ว่ากี่ร้อยล้าน ชาติ พระพุทธเจ้าใครก็เป็นได้แต่ต้องทำตามเงื่อนไขมันเป็นวิทยาศาสตร์มันยอมจะเป็นผู้อำนวยการเนี่ยเรียนจบครูเรียนต่อปริญญาโทเรียนการบริหารก็สอบเวลามีตำแหน่งว่างสอบก็เป็นเหมือนกัน แต่ศาสนาอื่นเป็นไม่ได้นะ พระศาสดาเขาไม่มีใครเป็นได้เป็นได้คนเดียว ไม่เป็นธรรมชาติ เพราะศาสนาพุทธใครเป็นก็ ทำตามเงื่อนไข มันเป็นบารมีเสียเนี่ยพระเจ้าอายุน้อยสุดคือเสียสงไขยแสนพันกับ เสียสงไขยแสนกับจึงเป็นพระสมณโคดมเนี่ย แต่เสียยะเมตไตรธรรมจำไม่ได้นะน่าจะ8 อสงไขย8 อสงไขยนี่พระเจ้าเสียสงไขยเสียยะเมตไตร8 อสงไขย สี่อสงไขยแสนมหากัปแปดไอ้ล้านมาล้านมากัปเนี่ยเสียยาไม่ตายทำไมจำไม่ค่อยได้เพราะไม่ได้ค่อยพูดเรื่องพวกนี้เพราะเสียยาไม่ตายทำไมจึง สร้างบารมีนานมากเพราะว่า พระองค์มาสู่บรรจุติเนี่ย เพราะพระองค์ มีสาวกของพระองค์ทั้งอุบาสกอุบาสิกาเนี่ย อายุตั้ง 80,000 ปีอ่ะ เป็นสาว 5,000 ปีอ่ะ <laughs> อายุเนี่ยอายุเป็นหมื่นนั่นคือคนอายุยืนและไม่ต้องสอนมากหน้าตาเหมือน คนมีศีลหน้าตาสวยงามมาหมดเกิดมามีความงามโดยธรรมชาติแม้แต่ที่อยู่ที่อาศัยเหมือนกว่าที่อยู่เหมือนสนามฟุตบอลมันเรียบเสมอกันหมดนะความเกิดมาด้วยอำนาจพระองค์เป็นผู้ที่สร้างบารมีมากเนี่ยเสียไม่ตายเนี่ยนั้นเวลาโยมจึงตมาทุกวันที่โยมพาอธิษฐานจิตถ้าเราไม่ได้บรรลุธรรมใน ชาตินี้ยังมีวัดต้องไปเกิดขอให้ไปพบพระศรีอานเนี่ย แม้แต่สีหนครที่ท่านหลวงพ่อแดงสร้างนะ ท่านรู้ไหมว่าหลวงพ่อแดงสร้างแค่ 9% เนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้ 1% เลย เพราะ 9% ท่านสร้างแค่อีก30 ปีเสร็จแล้วท่านก็ตาย ก็มีพระเจ้าวันที่5กลับชาติมาเกิดเป็นอันนี้เป็นพระโพธิสัตว์มาสร้างต่อ 37% พอพระเจ้าวันที่7อันที่5มรณภาพ หมดบุญไปเนี่ยก็จะมี พระเจ้าวันที่7ที่สร้างนครวัดเนี่ย พระนครเนี่ยกลับชาติมาเกิดมาสร้าง 100% ปราสาทนี้จึงยิ่งใหญ่มาก นะ นั่นสร้างเสร็จ 100% เพราะไม่ใช่ เขาเกิดจากบุญพอมาทำได้หมดเพราะอำนาจบุญที่เขาทำไว้แค่เราแม่เหมือนบางวัดมีเงินเยอะๆเป็นแสนๆล้านไปทำแบบหลวงพ่อแดงทำไม่ได้หรอก เพราะมัน เป็นสร้างเพื่อบูชาพระเจ้าแล้วสร้างเพราะตรงนั้นสร้างเพื่อให้เกิดบุญกุศลที่ทำมันมาเอง คนมาช่วยก็มาจากบุญกุศลที่มาเอง เหมือนพระท่านเคยทำกันมาไว้ก็เคยมาบางคนก็ทำจริงบ้างบางคนก็บ้าบ้าบอบ้าง <laughs> เพราะเราเคยสร้างมาอย่างนี้ <laughs> แล้วก็ทำใจได้ <laughs> นั่นพ่อแดงท่านทำไว้เลยคนมาเงินทองมาเองไม่ต้องไปเรียรายไม่ต้องไปขอใครมาเองหมดเลย นะเพราะอำนาจบุญที่ก็ทำไว้มากมันตามมานั้นเวลาโยมนะ สวดมนต์ภาวนาพยายามลองอธิษฐานดูไม่ต้องเชื่อมเพราะแม่ต้นแบบคือพระแม่เจ้าวิสาขาเนี่ยเวลาพระนางทำบุญกุศลทั้งหลาย ความนาจบุญกุศลที่ทำบูชาพระไตรดูบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ได้พบสิ่งที่ว่าเลิศสิ่งที่ประเสริฐขอให้ข้าพเจ้าทำบุญทำทานถ้าข้าพเจ้าเกิดชาติใดขอสมบัติที่ทำนี้ตามไปทุกภพชาติความลำบากความขัดสนอย่าได้มีนั่นพอพระแม่เจ้าสิ้นพระชนม์ชาตินี้พอมาชาตินี้ สิ่งสมบัติที่ทำมันมาตามหมดทั้งบริวารทั้งคนมาหมดเลย ด้วยอำนาจบุญพระสมบัติพระมหาจักรพรรดิ นั่นผู้เป็นพระมหาจักรพรรดิเนี่ยไม่ต้องไปรบ ตั้งกองทัพเพียงแต่รบ คนที่จะคิดมาทุ่มเทมาฆ่าเนี่ย คิดจะมายึดเมืองตั้งกองทัพรอเนี่ย พอเดินทางมาจะมีพายุ เกิดอาเพศทันทีเลยเพราะอำนาจของบุญเขาทำไว้ เหมือนพระเจ้าวรมันเนี่ย พระเจ้าวรมันที่7เนี่ยท่านรู้ไหมเป็นคนพิมายเนี่ย คนพิมายแต่เขมรบอกเป็นคนเขมร <laughs> ไม่ใช่ เพราะเขมรไม่ได้รู้เพราะคนที่ลึกชาติได้เขาจะรู้เนี่ยเกิดเป็นคนพิมาย พอดีพระเจ้าวรมัน ที่6สิ้นพระชนเนี่ย ก็เลยเจ้าเมืองสลายแยกตัว กบฏจะขออยากเป็นใหญ่ทั้งหมด ก็เลยหาคนขึ้นครองราชย์พระนครที่นครวัดเนี่ย ก็เลยไม่มีพ่อไม่มีก็เลย พิจารณาวันต้องมาเอาจากพระเจ้ามันไปปกครองพอไป คนอื่นเคยรบมากแต่พระเจ้ามันเป็นผู้ที่ไม่ได้รบแต่มีบุญมาก พอไปก็ สถาปนาเป็น กษัตริย์เนี่ยพอสถาปนาเป็นกษัตริย์ตั้งกองทัพ มีเมืองขึ้นอยู่ มีอยู่5 เมืองที่อยากจะเป็นใหญ่ ปกครองเนี่ย เป็นกบฏหมดเลย ก็พากันตัวเองไม่ต้องเอาคนไปมาก เอาไป มาสัก 3,000 กองทัพเขามีเป็นหมื่น ไปรบ ไม่ต้องไปรบพอไปถึงเขายกทัพมาเกิดพายุเลย มา บางทีแม่ทัพมาพายุต้นไม้ทับตายเลย ใจเสียในสุดนั่นคืออำนาจบุญที่เขาสร้างไว้มันต้องไปรบในสุดต้องแพ้หมดเลยเนี่ยนั่นคือพระเจ้าวันที่7เป็นเรียกพระโพธิสัตว์ ต่อไปนั้นก็คือเป็นพระศรีอริยเมตไตรที่จะมาสร้างองค์ต่อจาก ท่านอยู่ไม่ถึงหรอกเพราะว่าอาจารย์แดง30 ปีสร้างอีก30 ปีท่านก็ตายแล้วพระเจ้ามันท่ามาสร้างอีกประมาณสัก 50-60 ปี เพราะใช้เวลาสร้าง200 ปี <laughs> ท่านอยู่ไม่ถึง <laughs> แล้วมาช่วยโฆษณาเพื่อต้องการให้คนแต่พอคนเคยสร้างบุญด้วยกันไปจะเชื่อเลยนะ ผู้ที่เรียกเป็นสมบัติพวกพระโพธิสัตว์ พวกพระโพธิสัตว์เนี่ยมันที่ธรรมาให้พรช่วงหลังธรรมาเอ๊ะทำไมต้องให้พรแบบโยม เพราะผู้ที่ให้อย่างนี้ก็ได้คือต้องเป็น พระคืออยากเป็นพระโพธิสัตว์แล้ว เช่น พระพุทโธพระธัมโมพระสังโฆให้ท่านโชคดีทั้งวันทั้งเดือนทั้งปี ตลอดเวลาสมใจปรารถนาสำเร็จทุกประการนั่นก็เรียก พรของพระโพธิสัตว์ <laughs> แล้วไม่มีใครกล้าพูดนะท่าน แล้วเกิดขึ้นเอง <laughs> ไม่ต้องไปหาใครสอน <laughs> นั่นผู้มีบุญผู้มีจะเกิดของมันเองคาถาอาคมไม่ต้องไปเรียนมันมาเอง <laughs> ถ้าไปเรียนไม่ใช่ของแท้ไม่ใช่คนที่ได้มาจากของแท้ นั่นเนี่ยเป็นผู้มีบุญที่เกิดจากการ ปรารถนาทุกคนมีความสุขความเจริญปรารถนาคนที่รู้จักมีความสุขความเจริญแล้วก็ปรารถนาโลกมีแต่ความเย็นร่มเย็นคนไหนเกิดในโลกนี้มีแต่ความสุขความเจริญทั้งสัตว์เดรัจฉานทั้งหลายทั้ง ภพภูมิทั้งหลายมีแต่ความสุขนั่นคือ เป็นคติของพระโพธิสัตว์ ที่เรามาเรียนวิชาโพธิสัตว์หรือพุทธเจ้าคือต้องให้ความดีทั้งหลายทั้งปวงไม่เอากับใครแล้วจึงเห็นใครดีก็พุทโธโชคดีพุทโธดีมันจะค่อยเปิดเอง ไม่ละเบียงหมดความคิดหมดแรงหมดความ อิจฉาริษยาหมดเลยมันจะเป็นของมันเองแต่ต้องทำไปมันหมดเองแต่ถ้าใครอิจฉาเนี่ย คนนั้นจะวิบัติทันทีเลยนะ อิจฉาเนี่ยเหมือนอะไรนะ ซิกากอ <laughs> เพราะพวกพระนั้นอิจฉากันก็เลยพังหมดเลย <laughs> เอามีบุญกุศลพูดไม่ได้เพราะต้องการท่านปฏิบัติสรุปได้ง่ายให้ท่านตั้งใจทำตามทำให้มีความสุขทำให้เบิกบานทำไม่รู้อะไรขอเช่นข้าพเจ้าเนี่ยมาปฏิบัติ ถ้าครูบาอาจารย์ที่นำปฏิบัติก็ดีสอนก็ดีถ้าท่านอธิษฐานสิ่งใดเพื่อความเจริญรุ่งเรืองแก่ข้าพเจ้าขอให้เกิดผลปรากฏให้ข้าพเจ้ามีสมาธิให้มีปัญญาข้าพเจ้าเดินตามมาไม่รู้มันฟุ้งซ่านหมดแต่ขอบุญกุศลทั้งสิ่งขออำนาจของพระพุทธเจ้าพระผู้ชำนาญขออำนาจของพระไตรได้เปิดปัญญาคำลงทางจะได้มีบางทีพอนั่งไปเนี่ย เพราะ ไม่ว่าจะเป็นอาตมาก็ดี ท่านพระ บัดเปลี่ยนจันทุมมหรือด็อกเตอร์ก็ดี เพราะเป็นวิชาครูทุกครั้งที่ไหว้กราบทุกอย่างให้ท่านพบแม้แต่ท่าน กราบปุ๊บเนี่ยก็จะอธิษฐานเลย พุทโธให้ท่านทั้งหลายมีปัญญาบารมีขอบุญกุศลที่ท่านช่วยดูแลศาสนาสืบศาสนาเกิดมา เกินพึงต้องการเพราะมีแบบชาวพุทธนั่นขอให้บุญกุศลที่ท่านทำให้ส่งผลไปถึงลูกหลานของท่าน ให้ลูกท่านเกิดความเจริญรุ่งเรืองมากกว่าพวกท่านอีก เพื่อจะช่วยความดีงาม ต่อยอดศาสนาของพระองค์ให้เกิดความรุ่งเรืองนั่นอธิษฐานปุ๊บมันชาอธิษฐานแก่ท่านอย่างเดียวนุ่นส่งไปถึงลูก <laughs> ปกติท่านทำทานส่งไปถึงลูกหลานที่ท่าน มีลูกหลานให้ลูกหลานร่ำรวยมากกว่าท่านเลยนั่นคือพระที่ครูบาอาจารย์เขาอธิษฐานอย่างนี้นั่นเวลานั้นท่านก็เวลาทำไม่เป็นก็ข้าพเจ้าปฏิบัติธรรมข้าพเจ้าไม่รู้อธิษฐานอย่างขอสิ่งใดที่ครูบาอาจารย์อธิษฐานเป็นความดีงามให้ปรากฏแก่ข้าพเจ้าแก่ครอบครัวข้าพเจ้าให้เกิดด้วยเถิด แต่ถ้าพอปนมมืออธิษฐานปุ๊บมันเกิดปีตินะ เบาสบายเกิด ตัวเบาเกิดปีติขนลุกขนชันนี่คือตอนนั้นท่านอธิษฐานได้ รับสัมผัสธรรมที่ครูบาอาจารย์ให้ได้แต่ฐานไปเฉยๆ <laughs> ไม่เกิด <laughs> ยังไม่ได้รอบจิตไม่อ่อนไหวพอ นะเหมือนให้โยมมาบูชาพระบรมสารีริกธาตุเนี่ย บางทีโยมบางคนมาปุ๊บ ตั้งใจเป็นของสูงเป็นการเรา หลวงพ่อให้เกียรติเป็นตัวแทน เป็นของดีแท้ ครูบาอาจารย์ต้องให้บูชาสิ่งที่ดีจึงนั้นขอน้อมรับขอบารมีของพระบรมสารีริกธาตุความเจ็บความไม่สบายความนั่งไม่ได้อะไรทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยขอจะได้เกิดมีขอพระองค์ ตัดเวรกรรมให้ข้าพเจ้านั่งได้สวดมนต์ได้ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอน โยมอธิษฐานปุ๊บเกิดปิติมาจับเกิดปิติท่านเชื่อไหมโยมไม่หลับไม่นอนไม่ต้องลุกไปไหนเลยชื่อโยมอดีเป็นต้นแบบเลย นะ นั่นต้องไม่ใช่ใครจะมาทำได้ต้องจิตวางพอดี เพราะอำนาจบุญเป็นของทิพย์ต้องละเอียดนะพูดไปไม่เข้าใจต้องเดิน <laughs> ต้องนั่ง <laughs> เพราะเวลาจำกัดนั้นให้ท่านตั้งใจปฏิบัติต่อไปนะ
ขอนิมนต์พระสงฆ์กราบพระเดชพระคุณหลวงพ่อ